มาแล้วค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ <laughs> เสียงเจ้าเจ้า ภาระและหน้าที่บางทีก็เนาะ ทำแต่กับข้าว Vivi เนาะนี่ก็ วันนี้สเต็กหมูนะคะ อาจจะผัดผักผัดอะไรดี ผัด บูมันโคนผัด ดอกกระหล่ำใส่แครอทสีเหลืองสีขาวมันจะสวยเนาะเดี๋ยววิจะทำ ผัดผักรวมผัดกระหล่ำปี้เนาะแกงส้มก็อร่อยนะนี่ดอก เนาะ สเต็กอุ้ยวิธีหมักนะคะวิธีหมักวิหมักไว้ตั้งแต่2 ชั่วโมงนะคะใส่โรสมารีมันจะหอมหอม หั่นเป็นชิ้น ประมาณ1 เซนติเมตรนะคะมัน เวลาเรา ทอดมันจะ สุก ได้ประมาณง่ายได้หอมนอกกรอบนอกนุ่มนุ่มดูสิ ใส่ ซอสหอยทำให้เนื้อนุ่มมากเหมือนกับเขาทำเนื้อย่างเกาหลีเนาะ นุ่ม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  นุ่ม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  ไปแล้วไปตั้งกระทะตั้ง อาจจะบางคนไม่อยาก ย่างย่าง ย่างย่างก็ได้นะคะย่าง เนื้อสันในนะคะมันจะหอมหอม เทคนิคในการทำหมูให้นุ่มมันก็เราใส่โรสมารีเราใส่ พริกไทยดำแล้วก็ซอสหอยแค่นี้ แล้วก็ใส่เกล็ด อันนี้ใส่พริกนิดเดียวนะคะให้ดูอันนี้ที่เป็นชุ่มให้เนื้อนุ่มเนื้อฉ่ำๆมันจะก็ เทคนิคในการทำ หมักเนื้อก็2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้ค่ะเห็นไหม ซอสหอยเรานี่แหละค่ะซอสหอยนี่แหละ ดูซิวิจะผัดกระหล่ำ ผัดกระหล่ำอุ้ย คิดถึงเปล่าอยากเห็นดอกกระหล่ำดอกสวยๆอย่างนี้อยากแกงส้มเนาะแกงส้ม นะคะวิจะผัดกระหล่ำปีกระหล่ำปีไม่ใช่กระหล่ำใช่กระหล่ำลืมที่กระหล่ำใส่แครอท ไปลุยไปหั่นสับสับสับให้ขาดเลยชับชับชับ เตรียมหม้อไว้แล้วค่ะมาเด้อมาเด้อพี่พวงเอ้ยหิวข้าวหรือยังเพื่อนๆช่วงไหนหิวมือหนึ่งไปคอมเมนต์มือหนึ่งมาทำกับข้าว อยากจะมี10 มือ กินข้าวแล้วยัง เฮ็ดยัง อยู่เนาะเนาะอาย โหดหลายหลายหัวใจอยากโทรไปถาม อยากโทรไปถามกินข้าวหรือยัง ไปลุย